เสิร์ฟความอร่อยอีกแล้วจ้า วันนี้จะชวนทำผักหวานผัดน้ำมันหอยใส่หมูกรอบนะคะ แม่ค้ากินให้ดูแบบนี้แบบนี้เลยจ้า เขียวเขียวหมูกรอบก็กรอบกรอบด้วยเลยจ้า เราไปดูวิธีทำ วันนี้รีวิวหมูกรอบร้านตัวเองนะคะ หั่นไปเลยค่ะ นี่คือผักหวานของเรานะคะ เด็ดทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้ว เรามาปรุงเครื่องกันก่อนเลยค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยพอนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ วันนี้เราชวนทำผัดผักหวานน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ใส่ไปข้างบนแบบนี้เลย วันนี้แม่ค้าเจ็บคอนะคะ แม่ค้าจะไม่ใส่พริกนะคะ เพราะทานพริกแล้วมันระคายคอมากมากเลย ตั้งเตาเลยค่ะ รอให้กระทะร้อนๆควันฟุ้งๆแบบนี้นะคะ เปิดไฟแรงๆไปเลยค่ะ เราจะผัดเหมือนผักบุ้งไฟแดงค่ะ อ้าว มันไม่แดงเลยค่ะ มีแต่ควันขึ้นมาค่ะ ไฟมันไม่แดงด้วยเลย เอาละตามที่เห็นนั่นแหละค่ะ ผัดด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ เปิดไฟแรงๆได้เลยนะคะ ผัดให้ผักหวานของเราสลดนั่นเองค่ะ หลังจากเราผัดไปสอง สาม สี่ สี่ ห้าทีนะคะ เราก็จะทำการชิมชิมชิมค่ะ ตักน้ำแกงขึ้นมาชิมนะคะ รสชาติโอเคแล้วเราก็จะใส่หมูกรอบของเราลงไปเลยจ้า ลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ว้าว ผัดน้ำมันหอยของเราวันนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ทำจานเล็กนะคะ ทำเองกินคนเดียวค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ เรามาดูใกล้ๆกันเลย ผักเขียวๆ หมูกรอบก็กรอบๆแบบนี้จ้า จัดเสิร์ฟได้เลยจ้า ตอนแรกแม่ค้าว่าจะเทราดข้าวเลยนะคะ แต่คิดไปคิดมากลัวทานไม่หมดก็เลยเทใส่จานแบบนี้เลย ว้าว เขียวๆค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน ใส่กระเทียมเจียวข้างบนนิดหน่อยนะคะ ผัดผักหวานน้ำมันหอยของเราก็อร่อยยั่วๆไปเลย แม่ค้าทานให้ดูคำโตๆไปเลยค่ะ หมูกรอบเด้งๆแบบนี้เลยจ้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะเอาคลิปเด็ดมาให้ดู